สังเกตง่ายๆนะคะ NC24 Placenta ของแท้ต้องมีสติกเกอร์อย.ข้างกล่อง ใช้แล้วหน้าไม่พัง รับประกันแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลินก็ไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งมา ตอบโจทย์ผู้หญิงสาวๆหนุ่มๆนะคะ ที่บอกว่าไม่อยากจะเออแบบฉีดผิวเข้าไปอย่างเงี้ยกลัวเข็มอะไรอย่างงี้นะคะ แต่อยากหน้าใสหน้าแบบเด็กๆนะคะ ไม่อยากแบบว่า ให้หน้าแบบว่าดูแก่กว่าวัยอันควรนะคะลินก็มาเจอกับตัวนี้นี่ NC24 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่ม placenta หรือเซรั่มรกแกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยในหนึ่งกล่องก็จะมี หก ขวดนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซรั่มรกแกะ ที่แบบว่าลินลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแบบว่าเด็กลงอ่ะ อืม แล้วก็สำหรับคนที่ผิวมันเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยนะ แล้วก็นี่ให้ดู เนื้อของเขา เป็นเซรั่มแบบใสๆแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะบางเบามากๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีกลิ่นฉุนเหม็นใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ เนี่ย อืม ทำให้แบบว่าสบายหน้านะคะ เวลา เวลาแบบว่าเราทาอะไรอย่างนี้นะ ผลตอบรับที่ลินได้แบบว่าสังเกตแล้วเนี่ย ก็คือหนึ่งเลยนะคะ กระชับมาก กระชับรอยแบบว่ารอยเหี่ยวย่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบพวกรูขุมขนเนี่ยเล็กลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบเป็นเซรั่มรกแกะอยู่แล้วนะคะ เราก็รู้สรรพคุณของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้วตัวนี้เนี่ยลินบอกเลยว่าคนแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนผิวมันเนี่ยใช้แค่ตอนอ่าก่อนนอนเนาะ แล้วหรือเออจะใช้ตอนวันเว้นวันก็ได้นะคะ ส่วนตัวลินเป็นคนที่แบบผิวกลางๆ โอเคโอเคนะคะ แล้วก็ใช้ทุกวันก็ดีอะดีมากตัวนี้นะ ทำให้แบบว่าลินแต่งหน้าแล้วติดทนตลอดอะไรแบบนี้เนาะ ลองไปหาซื้อหาใช้กันมาดูนะจ๊ะ นี่เราไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆ แล้วก็ ใช้แค่อันนี้ราคาแบบโอเคโอเคนะคะสำหรับเรานะคะหนึ่ง หนึ่งกล่องนี่ก็ใช้ได้หลายเดือนเลยนะ เนาะ ไปหาดูกันนะคะ